เดี๋ยวมันลงมายิงกันสวยนะ เมื่อคืนเรา มันอยู่ข้างนอกคนเดียว
ที่นี่ชนกันสักอย่าง
ไม่ได้ชนไม่ได้
ครับ อยากยิงว่ะ บอกว่ามันหนีอะไร ยิงของเนี้ย อันนี้
เอาดิเอาดิ สวยสวย รถมันน่าจะ มันลงมาหรอ
โอ้คิบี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 
เป็นไง
คิบี บีหำปกติผมยิง ไม่ค่อยยิงอะไร
ยิงขาดยิงขาดเลย ทำไมเจ็บขาเนี่ย เป็นทางขึ้นมานะ
เห็นผมซุกยิงผมเหมือนซุกยิง
วันนี้รับวันนี้รับ
หนักมาก เขา
ตอนนี้ตกหน้าราคา
ต่อโต้อยู่ต่อโต้อยู่ ขึ้นมา
โอ้พี่ป่ะ
พี่มาทำไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
<laughs>